สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยตามสัญญา คนสี่ราศีนี้ เงินก้อนเรียกหา คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนสี่ราศีที่เรียกได้ว่าดวงมีเกณฑ์การเงินพุ่งแรงมากๆ โชคลาภหล่นทับในช่วงนี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคนสี่ราศีที่เตรียมตัวรับเงินก้อนโตราศีแรกค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ ถัดมาราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ ราศีที่3คือท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคม และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ โดยคนทั้ง4ราศีนี้เรียกได้ว่าดวงการเงินพุ่งแรงในช่วงนี้เลยนะคะ มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน โชคลาภก็หล่นทับ เตรียมรับเงินกันแบบ ด่วนๆได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าการเงินพุ่งแรงเข้ามาหาตัวพวกท่านแล้วนะคะ เป็น4ราศีที่มีเกณฑ์ว่าดวงดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันไปเลยค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอกับเงินที่พุ่งเข้าใส่นะคะ เงินก้อนโตก้อนใหญ่กำลังเดินทางเข้ามาหา โชคลาภกำลังเร่งความเร็วเข้ามาเยือนพวกท่านแล้วค่ะ ดวงการเงินกำลังรุ่งเรือง บางคนในสีราศีนี้นะคะ ที่กำลังรอเงินอยู่ ก็จะได้เงินที่รอสมใจหมายค่ะ มีเกณฑ์ได้รวยสมหวัง ได้โชคลาภสมการรอคอย ค้าขายก็ได้กำไรดี ยอดขายทะลุเป้าแบบรวดเร็ว ลูกหนี้มาใช้เงินคืนแบบไม่รอนาน เรียกว่ารวยเร็วร้อนแรงมากในช่วงนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนสี่ราศีนี้เมื่อรู้อย่างนี้แล้วหากมีโอกาส เจอทำบุญทำทานที่ไหนหรือว่ามีโอกาสให้ความช่วยเหลือกับใครก็ล้วนทำไปได้ยิ่งแบบไหนที่เป็นการทำบุญแบบปุบปับไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน บุญนั้นจะยิ่งส่งผลได้อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงแก่ท่านเลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสี่ราศีที่มีเกณฑ์รวยตามสัญญาแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ